ถ้าวันนี้คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ในห้องมืด หรือใส่หูฟังตอนอยู่คนเดียว ผมอยากให้พวกคุณจินตนาการดูนะครับว่า พวกคุณกำลังลอยตัวอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก ที่มีความลึกมากถึง 10,000 เมตร ลึกจนไม่มีแสง ลึกจนไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ และที่นั่นเองครับ ก็ได้มีเสียงประหลาดอะไรบางอย่าง ที่ถูกบันทึกไว้ได้ครับ มันเป็นเสียงที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่ามาจากที่ไหน หรือบางที มันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักกับมันก็ได้นะครับ Mariana Trench หรือร่องลึกมาเรียนา มันคือจุดที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรของโลก ลึกถึง 1984 เมตร เทียบให้เห็นภาพนะครับ ถ้าหากว่าคุณลองเอายอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ไปวางตรงร่องนั้น ตรงส่วนของยอดเขาก็ยังโผล่ไม่พ้นน้ำเลยครับ ที่นี่มันคือสถานที่ที่มนุษย์เข้าถึงได้น้อยกว่าพื้นผิวของดวงจันทร์ ไม่มีแสง ไม่มีอุณหภูมิที่อบอุ่น และแรงดันของน้ำนั้น ก็ยังสูงกว่าบนพื้นผิวของโลกนับพันเท่า ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้มันจะลึกและโหดร้าย แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังสามารถที่จะจับเสียงอะไรบางอย่างได้จากที่นี่ครับ ในปี 1997 องค์กร NOAA หรือสำนักงานสมุทรศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา จับเสียงประหลาดอะไรบางอย่างจากใต้ทะเลได้ครับ ซึ่งเสียงนี้มันก็ถูกตั้งชื่อว่า The Bloop The Bloop เนี่ยครับ มันเป็นเสียงโทนต่ำที่ดังมากๆ และมาจากบริเวณใกล้ๆกับร่องสมุทรมาเรียนา ในตอนนั้นเองครับ หลายคนก็คิดว่านี่มันอาจเป็นเสียงของสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเล หรือมันอาจเป็นเสียงจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลลึกที่เรายังไม่ค้นพบมันครับ เพราะอะไรเนี่ยหรอครับ เหตุผลก็เพราะว่า The Bloop นั้นไม่ใช่เสียงที่มนุษย์ทำ ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ และที่สำคัญ มันฟังดูมีชีวิตครับ ซึ่งหลังจากเสียงของ The Bloop ถูกเผยแพร่ออกไป มันก็ทำให้มีทฤษฎีต่างๆ ที่ได้ระเบิดออกมาอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต บางคนก็บอกว่า The Bloop นั้นมันคือเสียงของคูทูลู สิ่งมีชีวิตยักษ์จากนวนิยาย ที่กำลังจำศีลอยู่ใต้ทะเลลึกมานับพันปีครับ บางกลุ่มก็เชื่อครับว่า The Bloop อาจเป็นเสียงจากยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ที่จอดอยู่ใต้ทะเลลึก เพื่อหลบเลี่ยงสายตาของพวกเราครับ ทางฝั่งของวิทยาศาสตร์ก็เสนอทฤษฎีว่า The Bloop นั้นมันคือเสียงที่อาจเกิดจากการแตกตัวของแผ่นน้ำแข็งขนาดมหึมาใต้ทะเล หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Ice Quake ครับ ถึงแม้ว่าจะมีคำอธิบายมากมาย แต่ก็ไม่มีใครยืนยันได้อย่าง 100% เลยครับว่าไอ้เสียงนี้มันมาจากไหน และนี่เองครับ คือสิ่งที่ทำให้ The Bloop กลายเป็นหนึ่งในเสียงลึกลับจากใต้ทะเลลึกที่ยังคงไร้ซึ่งคำตอบมาจนถึงทุกวันนี้ พวกคุณฟังแล้วคิดว่าไงบ้างครับ คิดว่า The Bloop นั้นมันคือเสียงจากธรรมชาติ หรือคิดว่ามันคือเสียงจากสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์เรายังไม่ค้นพบมัน หรือบางที The Bloop อาจเป็นเสียงจากสิ่งที่เราไม่ควรไปรู้ความลับของมันก็ได้